ปีชวาไหว้ครู
ปี
แบบปีพาดมวยไทย มวยไทยหรือกิ
ออ ก มาแล้ว
มาแล้ ว
มาแล้วจากเที่ยวนี้ดูที่ว่าเป็นการชิงชนะเลิศเอาและสมใจของท่านสอทอวิชาทิกระโทกได้หรือไม่ปีที่แล้วนั้นได้รางวัลรองชนะเลิศเที่ยวนี้มาลองหนังที่น้ำเงินนวัดสออ่อนผาไอ้ว่าวีทีสปอร์ตของท่านสอทอวิชาทิกระโทกพี่น้องยังไม่ซื้อเสื้อก็ขอเชิญที่บูธสอนผายวาดเอาแล้ววะเอาแล้วเที่ยวนี้เทพบุตรเทพบุตรเมืองแมนสอบสนับสนุนโดยชุดเล็กของเสียกุยและเจ๊เจี๊ยบมาจากจังหวัดมหาสารคามจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ว่าก็ตามสายตานั้นอาจจะเป็นรองเล็กน้อยถึงบานกันในนามเทพบุตรเทพบุตรเมืองแมนก็บอกว่าไม่เป็นไรเว้ยสนามยังมีอีกในปีนี้เยอะเบอร์บานบาเลอเตอร์เลยไม่กลัวนะเว้ยสอนไฟวาดก็บอกว่าวีทีสปอร์ตสอทอวิจารณ์บอกว่าสมใจนึกหรือไม่จะสมใจนึกบางลำพูหรือไม่
ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าทีมงานศรพายวาดมาพายสนามนี้พายแบบสบายอกสบายใจพายยังไงยังไงก็นำอยู่พายยังไงยังไงก็นำอยู่เทพบุตรเมืองแมนเคาะเทพบุตรเมืองแมนเคาะแล้ว
ขอแล้วจี้บีมาแล้วเมืองแมนจ๋าว่ายังไงจะทันไม่ทันอันละว่าพายวาดหนีไปพายวาดหนี
หนีไป
พายวาดหนีไป
หนีไปเข้าเส้นชัย
ใช่ ครับบริการเตือนใจกับการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินในเรือร่องน้ำน้ำเงินครับศรพายวาดวีทีสปอร์ตเป็นเรือชนะศรพายวาดวีทีสปอร์ตเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับคู่ต่อไปจะเป็นไผ่สีทองร่องน้ำแดง ครับลูกพ่อหลวงร่องน้ำน้ำเงินครับขึ้นไปเลยครับ ครับไผ่สีทองร่องน้ำแดง พายในน้ำสามกับลูกพ่อหลวงร่องน้ำ น้ำเงินครับ พญาชิงใจจะมีสามไหมล่ะ